รถเก่านะครับ เครื่อง เริ่มสึกหรอนะครับ ซีลยางต่างๆเริ่ม แข็งนะครับหมดสภาพนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องร้อนใจนะครับมีคราบเยิ้มๆมีน้ำมันหยดใต้ท้องรถนะครับถ้ายังเป็นไม่มากนะครับ แนะนำครับ Motor Oil Saver นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะของ Volkswagen Caravelle นะครับ คันนี้นี่ไมล์ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 249,642 นะครับ เดี๋ยวเราจะเติม Motor Oil Saver นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพซีลยางนะครับให้กลับมามีความอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็จะลดอาการรั่วซึมได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป ผ่าเครื่องหรือเปลี่ยนเครื่องหรือว่าเปลี่ยนซีลนะครับ ครับวิธีใช้ก็ง่ายนะครับ เรา เปิด เคมีตัวนี้นะครับ Motor Oil Saver นะครับแล้วก็เทลงไปในช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้น้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ ก็จะ เข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ไปถนอม ฟื้นฟูสภาพซีลยางนะฮะ ให้กลับมามีความอ่อนนุ่มนะครับ ก็จะไม่รั่วซึมนะครับ ถ้าในกรณีรั่วซึมเพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะก็ใช้ตัวนี้นะครับ จบได้นะครับราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ สั่งซื้อ นะครับได้เลยนะครับเพจร้าน LiquiMoly รังสิตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ